เนี่ยดูขนยาวกว่าบ้านเมืองเขาเลยดูดิดำขนยาวเหมือนควายป่าไงก็ไม่รู้
ครับ
นี่แหละ
แสนเอ้ย
เดี๋ยวเราจะรอดูลูกเขานะคะเดี๋ยวรอเขาส่งมาให้นะคะว่าผลงานของเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาผสมพันธุ์กับ แม่เผือกไปนะคะ
เรื่องจริงจะรอออกที่นี่เนี่ยแต่นี่เข้ามาเขาไม่ยอมเขาก็ขอซื้อแม่ตัวนี้เนี่ยเราจะขายตัวอื่นถ้ามาเขาขอซื้อเลยราคาเขาให้เองเลย250,000แม่เผือกอะแต่ก่อนผมแม่เผือก
อ๋อ
ผมก็จะรอดูลูกไอ้แสนสักตัวหนึ่งเขาก็เอาไปแต่ที่ตัวนางนะเขาก็เอาไปกัน ที่มันไว้นะ
ทีนี้ถ้าเผื่อเขาอยากได้จริงๆอ่ะ
อะไร
สู้ราคาได้ไหมปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ลูกสาวอยู่ชลบุรียังไม่เปิดราคา
ตัวเนี้ย ตัวพ่อมันอะถ้าสมมุติว่าใครเขาอยากได้แบบราคาเอาไปทำ
อ๋อผมไม่ได้ขาย
เวียก็ไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายไม่ได้ขาย
ยังไงก็ไม่ขายนะ
ไม่ขายแต่ว่าจะเปิดให้สัก200,000
เออยังไงก็ไม่ขายนะ
ถ้าขายตั้งแต่ผมเข้ามาให้กันตั้ง160,000 ขายแล้วก็ได้กำไรแสนนึง
ใช่
ครับ
กำไรเป็นแสนก็ยังไม่เอานะคะยังไม่เอา เราจะเก็บไว้เป็นพันนะคะ มายังลูก เดี๋ยวเรามาเปิดใส่ใน
แล้วควายอะไรที่แค่ขวบนี่เขาบอกได้10 เดือนก็กว่าเราก็ตีขวบ
อ๋อ
เนี่ยยังไม่ออกแต่มัน
เปิดให้แจ้งๆเนี่ย
ทำไมถึงสูงอะไรยังไง
เดี๋ยวค่อย
อ๋อ
ก็ยังว่าอะไรพ่ออย่างเงี้ยส่ง
มันต้องดู เปิดแสงหน่อยแสง จะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูลูกเขานะคะ
ตอนแรกผมก็จะขอซื้อ
น่ารักได้
ถ่ายแต่ มันน่ารักนี่
น่ารักน่าชังมากเลย
แน่ๆผมว่าจะซื้อเข้ามาแล้วจะให้คนชาวบ้านแถวนี้เขาดูลูก
เดี๋ยวดู มันเข้ามาดูมันไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นเนี่ย
ขาด140ก็ไม่อาจตีได้ 140
ไปที่มัน
มันต้องไปที่มันมืดใช่ไหมคะ
ได้
แล้วควายขวบหนึ่งเราลองคิดดูโอ้โหถ้า2 ขวบจะไป ก็ควายลูกผสมเทียมที่ก็เลี้ยงติดกันติดหน้าบ้านนะ เขาเกิดก่อนเดือน2 เดือนไอ้คนนี้แซงหมดเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นในนี่นะเป็น
ลูก นะครับเป็นพ่อมันได้ เขาบอกว่าลูกแก้วด้วยลูกแก้วฟ้าบางตัวยังสู้ไม่ได้เลยนะสู้ไม่ได้เขาก็ถามมันเป็นลูกอะไรอะไรลูกอะไรคนก็มาดูนะ เขาก็บอกมันเป็นควายธรรมดาครับ
อันนี้ค่ะ
อืมแต่ว่ามัน
ลูกเขา
เผือกขึ้นมาอย่างนี้เนาะ
เนี่ยมันมีที่บ้านเขาก็
ลูกเขาเป็นเผือก นะคะลูกเขาสูง140นะคะตัวนี้
เขาจะมาพูดเลย
ผสมแม่เผือก
แต่เราส่งเลย
อืม
ผสมแม่เผือก
ลูกเขาไป
นี่นะคะ
ผมก็บอกว่าไม่ได้ขายแล้วพี่แมวยังไงบอกว่าไม่ได้ขายแต่พี่แมวจะมาทับก็เขียนมา
เนี่ยค่ะ
แต่ว่าขายไม่ได้ขายนะ เพราะตอนนั้นก็ที่ผมซื้อมาได้แค่ 2-3 เดือนเขาให้160,000ก็ถือว่าโอ้โหได้กำไรแสนก็ได้มากได้มากๆแต่บางคนเขาขายถูก
อันนี้เจ้าของซื้อไปเขาก็ไม่ขายนะคะเขาก็ไม่ขาย
ขายแล้ว โอ้ผมว่าผมซื้อมาผ่อนก็ถูกมันเป็นสองแถบคืออยากจะมีแถบ
ตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยชัดเนาะไม่ค่อยชัดเจนแสงมันเยอะ
ขายแล้วเป็น เจ้าของก็บอกพี่วัดอย่าไปขายนะมันเป็นควายขี่ได้อะไรได้อย่าไปขายนะผมเลี้ยงมาตั้งเล็ก เนี่ย ผมก็
เนี่ยค่ะ
อยู่2 ปีกว่า
โอเค
ปีกว่า
เห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ไม่ใช่ลูกตัวเดียว น่าจะอยู่กกพระตัวหนึ่ง
อ๋อได้กว่า
เขาซื้อไปตัวหนึ่งแต่ผมไม่ได้ไปเห็นแล้ว เพราะว่าออกไปแล้วนะ มีสองตัวพอมาทับที่หลังแม่เผือกแต่มีอยู่กกพระตัวนึงที่เขาซื้อแม่ผมไป140,000
จ้ะ
145,000ได้ลูกสองตัว
ตัวนี้ก็เปิดทับนะคะเปิดทับราคา 1,500 บาทนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานของไอ้มิ้นท์น่ะ เดี๋ยวเห็นควายสาว
ถ้า อีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเราจะพามาดู
ประมาณเดือนนึงเนี่ย แต่ผมตีให้เดือน
ผลงานของเขา ผลงานของเขาที่เขาทับไปแล้วทับไว้หลายแม่อยู่เนาะ
ไอ้มิ้น มานั่งนอนข้างนอกแหละมันว่าจะใกล้จะออกแล้ว
ทับไว้หลายที่อยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้มิ้นว่าทับวันที่15 ธันวาคมโตแล้ว
ทับไว้หลายที่อยู่นะคะ
15 ธันวา
ตอนนี้เราอยู่ที่แม่วงนะคะอยู่ที่แม่วงจังหวัดนครสวรรค์ผ้าฟาร์มคุณวิวัฒน์นะคะ
5 ธันวานะ ตีว่าเราก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
จ้ะ
มกรา
เจ้าแสนเชื่องนะเนี่ยชื่อเจ้าแสนเชื่อง
ใกล้จะออกแล้ว ใกล้จะออก
โอเค
10 เดือนกว่าแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูแม่นวลดีกว่าแม่สีนวลดีกว่านะคะ แม่สีนวลนะคะ วันนี้แม่สีนวลนี่ก็คือ นี่แหละเป็นควายเราต้นๆเลย
เลี้ยงตัวแรกอะ
ตัวแรกของคุณวัดเลยใช่ไหม
ครับตัวแรกเลย
ตัวแรกตัวทำเงินตัวที่มีอะไร
ตัวแรกเลย
ตัวแรกของแกเลยนะคะ
ตาฟางหมดแล้ว
ใช่ตาฟ้าฟางไปหมดแล้วนะคะ
หมดลูก
เขาให้ลูกประมาณ
ได้อยู่กับผมได้21 ตัว
21 ตัว
ครับ21 ตัว
เมื่อกี้นี้มีตัวที่20แล้วก็21นะคะ
อะไรเนี่ยจะจีบกันไหน
แม่สีนวลนะคะ
อืม
มันชอบคน
ชอบคน แม่